ช่วงนี้ชมภาพยนตร์ชุด มือปราบอวกาศสปิลบัน จบแล้วชมละครชุดเดือนครึ่งดวง รายการครบเครื่องเรื่องผู้หญิง ละครชุดลิขิตชีวิต และรายการเศรษฐกิจทั่วไทยนะคะ
ตอน สิบ สาระน่ารู้ อัศวินอวกาศ สปิลบัน
Bluebuble ชมรมคนรักฮีโร่ ภูมิใจนำเสนอ
อัศวินแห่งอวกาศ สปินบัน
หนึ่ง อัศวินอวกาศสปิลบัน คือซีรีส์เมทัลฮีโร่ลำดับที่ ห้า ออกอากาศต่อจากซีรีส์จิ้งจอกอวกาศจัสเปียนอวสานลงไป อัศวินอวกาศสปิลบัน ออกอากาศในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คอนเซปต์ของสปิลบันยังคงมีความใกล้เคียงกับเหล่าตำรวจอวกาศที่ผ่านมา เป็นนักสู้สวมเกราะอวกาศสุดไฮเทค และมีอาวุธเป็นดาบเลเซอร์ ที่ใช้ฟาดฟันกับศัตรู หรือไม่ก็มีการใช้ footage ยานบินรบในการยิงกันใช้ซ้ำเป็นประจำทุกตอน อันเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวชาวดาวคลีน สปิลบันและคู่หูแดน่าทำการต่อสู้กับจักรวรรดิวาล่าที่มีเป้าหมายในการยึดครองแหล่งน้ำสะอาดของดาวโลก
ข้าอัศวินอวกาศสปินบัน
ไดอาน่าเลดี้
ซึ่งทำให้ทั้งสองต้องเจอกับเรื่องราวและความท้าทายต่างๆอย่างมากมาย สอง อัศวินอวกาศสปิลบัน ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือสปิลบัน ซึ่งเป็นชื่อจริงของเขานั่นเอง เนื่องจากเขาคือชาวดาวคลีน ที่อพยพลี้ภัยจากการลุกรานของจักรวรรดิวาล่า สปิลบันจึงพลัดพรากจากพ่อและพี่สาวตั้งแต่ยังเล็ก สปิลบันได้เดินทางมาที่โลกพร้อมกับแดน่าผู้ช่วยสาวด้วยยานแกรนนัสกาและได้ถูกปลูกฝังความรู้เกี่ยวกับดาวโลกด้วยแคปซูลจำศีล เนื่องจากดาวโลกคือเป้าหมายต่อไปของจักรวรรดิวาล่า เมื่อสปิลบันอยู่บนโลก เขาจะใช้ชื่อว่าโจ โยสุเกะ เมื่อแปลงร่างเป็นอัศวินอวกาศสปิลบัน เขาจะใช้แหล่งพลังงานคลีนเมทัลที่ถูกส่งออกจากยานแกรนนัสกาเป็นชุดไฮเทค crystal suit เพียงเท่านี้เขาก็จะสามารถกลายเป็นยอดนักรบเมทัลฮีโร่ที่สามารถต่อกรกับพวกจักรวรรดิวาล่าได้อย่างสบายๆ
อัศวินอวกาศสปินบัน
และผู้ที่แสดงเป็นสปิลบันนั่นก็คือคุณฮิโรชิ วาตารินักแสดงขาประจำของตระกูลเมทัลฮีโร่เพราะคุณฮิโรชิ วาตารินั้นเคยรับบทเป็นอิกะเดนหรือตำรวจอวกาศชาลิบันและมุมแมลงหนึ่งในผู้ช่วยของจิ้งจอกอวกาศจัสเปียนนั่นเอง สาม อัศวินอวกาศสปิลบันเป็นเมทัลฮีโร่เรื่องแรกที่เขาจะมีผู้ช่วยที่สามารถแปลงร่างเป็นเมทัลฮีโร่ได้ด้วยเธอก็คือไดอาน่าเลดี้ร่างแปลงของไดอาน่าที่ใช้แหล่งพลังงานคลีนเมทัลจากยานแกนนัสกา
แปลงร่าง ไดนาเลดี้
เป็นชุดไฮเทคคริสตัลเช่นเดียวกับสปิลบันไดอาน่าคือเด็กสาวชาวคลีนที่เดินทางร่วมกับสปิลบันตั้งแต่ดาวคลีนถูกจักรวรรดิวาล่าลุกลานเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในการต่อสู้ของสปิลบันไดอาน่าเลดี้สามารถทำการ Energy Charge เพื่อถ่ายโอนพลังงานจากชุดเกราะของเธอให้กับสปิลบันได้
เอาละดำเนินการถ่ายพลัง
ถ่ายพลัง
ผู้ที่แสดงเป็นไดอาน่านั่นก็คือคุณโคยามากิจุนซึ่งหลังจากนี้เธอจะได้รับบทเป็นชิราโทริเรโกะนางเอกประจำซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์ นั่นเอง สี่ เนื่องจากสปิลบันได้พลัดพรากจากพี่สาวกับพ่อไปในตอนเด็กในช่วงการประจนภัยของเขานั้นพ่อของสปิลบันและเฮเลนพี่สาวของสปิลบันได้อยู่ที่ฝั่งศัตรูจักรวรรดิวาล่าเนื่องจากพ่อของสปิลบันได้ถูกล้างสมองเป็นด็อกเตอร์ไบโอที่สร้างสัตว์ประหลาดมากมายรวมไปถึงการดัดแปลงเฮเลนลูกสาวของตนให้เป็นเฮลไวล่าหนึ่งในศัตรูที่แข็งแกร่งและต่อสู้กับสปิลบันบ่อยครั้ง
เฮรุบาระ อืมข้าเกิดมาเพื่อจัดการกับเจ้า รู้ไหม
ภายหลังด็อกเตอร์ไบโอได้ปลดปล่อยเฮเลนให้เป็นอิสระเธอจึงเข้าสมทบกับสปิลบันและสวมชุดเกราะไฮเทคคริสตัลเช่นเดียวกับไดอาน่าเลดี้ทำให้เธอกลายเป็นเฮเลนเลดี้
เฮเลน เลดี้
เป็นผู้ช่วยคนสำคัญอีกคนให้กับสปิลบันผู้ที่แสดงเป็นเฮเลนนั่นก็คือคุณนาโอมิโมรินากะซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้แสดงเป็นแอนนี่ผู้ช่วยสาวของตำรวจอวกาศไชเดอร์นั่นเอง ห้า ที่ผ่านมาในซีรีส์เมทัลฮีโร่ตำรวจอวกาศเกียร์บันชาลีบันและไชเดอร์ทั้งสามมักจะต้องติดอยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องเข้าไปต่อสู้ในมิติที่ฝ่ายศัตรูสร้างขึ้นเช่นบรรยากาศมาคุของเกียร์บัน บรรยากาศเกมุไคของชาลีบัน และมิติมหัศจรรย์ของไชเดอร์ ซึ่งทำให้พวกเขาต้องต่อสู้อย่างยากลำบากแต่ในซีรีส์ของอัศวินอวกาศสปิลบันนั้นสปิลบันจะเป็นผู้สร้างสถานการณ์นี้ด้วยตัวเองโดยการใช้ระบบ Bypass Slip
ฮะ สปินวันบายพาสลิป Bypass Bypass Lift คือสิ่งที่ป้องกันการต่อสู้ที่อาจทำลายบ้านเรือนให้เสียหาย เป็นการใช้รังสีเปลี่ยนเหตุการณ์ทั้งหมดไปยังโลกต่างมิติ เป็นระบบเปลี่ยนห้วงเวลาอย่างหนึ่งด้วย
ในการส่งศัตรูและยานรบต่างๆ รวมไปถึงตัวของสปิลบันเองไปต่อสู้ในเขตแดนที่ไม่มีอาคารบ้านเรือนและผู้อาศัยอยู่เพื่อป้องกันการสูญเสียและลูกหลงที่จะเกิดขึ้นจากการต่อสู้ของศัตรูนั่นเอง
ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆ เพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติ๊กเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
หก อัศวินอวกาศสปิลบันจะมียานพาหนะต่างๆหลากหลายรูปแบบที่สามารถใช้อำนวยความสะดวกในการต่อสู้ที่หนักหน่วงกับพวกจักรวรรดิวาร่าด้วย ยานพาหนะสิ่งแรกของเขานั่นก็คือ ยานรบอวกาศแกนนัสกา
กรีนนัสกา
สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของชาวดาวคลีนที่สปิลบันใช้เดินทางท่องอวกาศมาที่โลก นอกจากนี้ยังเป็นเสมือนบ้านที่สปิลบันใช้พักอาศัยในยามที่ไม่ได้ต่อสู้ด้วย ยานแกนนัสกาสามารถบินได้เร็วสูงสุดถึง สิบสาม มัค นอกจากนี้ยานแกนนัสกายังสามารถเปลี่ยนเข้าสู่โหมดหุ่นยนต์แกนนัสกา Combat Formation
เตรียมประกบ Cannon Formation
โดยสปิลบันจะใช้งานในการต่อสู้กับยานรบต่างๆของจักรวรรดิวาล่า ยานพาหนะชิ้นต่อมานั่นก็คือ รถถังอวกาศไกออส
ยานไกออส
เป็นยานรบขนาดเล็กที่ถูกจัดเก็บอยู่ในยานแกนนัสกาอีกที สามารถวิ่งได้เร็วถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้เร็วถึง สองจุดแปด มัค นอกจากนี้ไกออสยังสามารถแยกส่วนออกได้อีกสองส่วน โหมดแรกก็คือเจ็ตไกออสยานบินปีกสี่แฉกที่มีความคล่องตัวในการบินไล่ล่า จึงสามารถบินได้เร็วสูงสุด สิบจุดสี่ มัค โหมดที่สองนั่นก็คือดิวไกออสซึ่งจะมีหัวสว่านขนาดใหญ่งอกออกมา สามารถใช้ขุดเจาะเพื่อเดินทางไปยังใต้ดินในการค้นหาฐานทัพของศัตรู เมื่อดิวไกออสวิ่งใต้ดิน ความเร็วจะลดลงเหลือแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยานพาหนะอันสุดท้ายของเขานั่นก็คือโฮเวอเรียน
โอบราน
มอไซค์อวกาศที่สามารถกางล้อด้านหลังเป็นปีกเพื่อบินในอากาศได้ ซึ่งสามารถบินได้เร็วถึง ห้า มัค เมื่อสปิลบันนำโฮเวอเรียนมาวิ่งบนภาคพื้นดินก็จะสามารถวิ่งได้เร็วถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ท่าโจมตีโฮเวอเรียนแดชเพื่อสร้าง barrier แสงสีฟ้าห่อหุ้มตัวรถและพุ่งชนใส่ศัตรูด้วยความเร็วสูงสุดขีดพลัง
ทะยานต่อไปโฮแบรนด์
เจ็ด ท่าไม้ตายพิฆาตของเหล่าเมทัลฮีโร่ที่ผ่านมาจะเป็นกระบวนท่าดาบเลเซอร์ไม่ว่าจะเป็นสามตำรวจอวกาศเกียร์บันชาริบันและไชเดอร์หรือแม้กระทั่งจิ้งจอกอวกาศจัสเปียนพวกเขาจะใช้ดาบพลังแสงเลเซอร์ในการปิดฉากศัตรู
เอาละทั้งแม่ทั้งลูกแล้วนะเพลงดับระวังมหาปรายไดนามิก
ไครันแบทเทิล ซาลิแวน แบรด
ไชเดอร์บลูแฟลต อืม เฮ้ย คอสมิกฮาเล่
แต่อัศวินอวกาศสปิลบันเขาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับท่าไม้ตายของเมทัลฮีโร่ซีรีส์พอท่าไม้ตายของเขานั่นก็คือ Arc Impulse
ดาบเลเซอร์คู่แฝด
ที่ใช้ดาบเลเซอร์ Twin Blade ที่สามารถยืดออกไปโจมตีศัตรูแล้วใช้กระบวนท่าในการฟาดฟันแบบ combo เพื่อปิดฉากศัตรูอย่างเด็ดขาด
กระบวนท่าถล่มจักรวาล
ซึ่งถือเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายที่มีความแปลกอีกท่าในสารระบบของเหล่าเมทัลฮีโร่ซีรีส์ แปด ถึงแม้ว่าซีรีส์ของอัศวินอวกาศสปิลบันจะไม่มีจุดเชื่อมโยงไปถึงซีรีส์ก่อนหน้าอย่างตำรวจอวกาศเกียร์บัน ชาริบัน ไชเดอร์ และแยกตัวเป็นเอกเทศเช่นเดียวกับจิ้งจอกอวกาศจัสเปียน แต่สปิลบันนั้นก็ได้หยิบยืมบางอย่างจากเมทัลฮีโร่รุ่นพี่มาใช้ด้วย นั่นก็คือท่าไม้ตายบิ๊กแบงแคนนอน
เตรียมประกบร่างเป็นปืนใหญ่
ที่สปิลบันจะใช้ยานแม่ของเขาแกนนัสกาเข้าสู่โหมดปืนใหญ่แกนนัสกา Cannon Formation แล้วใช้ร่างอนุภาคขนาดใหญ่ของเขาทำการยิงปืนเลเซอร์ Big Bang Cannon โจมตีใส่ศัตรู
ปืนใหญ่พลังเลเซอร์
ซึ่งจะมีความเหมือนกับท่า Big Magnum ของตำรวจอวกาศไชเดอร์ที่เขาใช้ยานแม่ส่วนตัวของเขาที่มีชื่อว่าบาบิลอสเปลี่ยนโหมดปืนใหญ่แล้วใช้ร่างโฮโลแกรมขนาดใหญ่ทำการบังคับยิงปืนเลเซอร์โจมตีใส่คู่ต่อสู้นั่นเอง เก้า สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเพลงเปิดของซีรีส์อัศวินอวกาศสปิลบัน จะเป็นเพียงซีรีส์เดียวในตระกูลเมทัลฮีโร่ที่จะได้นักร้องในตำนานของวงการโทคุซัตสึซึ่งก็คือคุณอิจิโร่มิซุกิ มาเป็นผู้ขับร้องให้ซึ่งเป็นเพลงเปิดที่มีท่วงทำนองที่เร้าใจสุดมัน นอกจากนี้คุณอิจิโร่มิซุกิยังได้แสดงและให้เสียงเป็นเบนหรือด็อกเตอร์ไบโอตัวละครที่เป็นพ่อของสปิลบันนั่นเอง สิบ การแปลงร่างของอัศวินอวกาศสปิลบันจะใช้คำสั่งเสียงว่าเคโช
แปลงร่าง คอมพิวเตอร์ในยานกรีนิสกาเมื่อได้รับสัญญาณก็จะส่งครีเมตันอนูโปรตอนลงมาครอบคลุม เป็นเกราะที่หนาแน่นรอบตัวสปินบันไว้ และสปินบันก็จะกลายเป็นอัศวินอวกาศอันทรงอานุภาพที่ยอดเยี่ยม
ซึ่งเป็นคำสั่งเฉพาะแบบเดียวกับตำรวจอวกาศทั้งสามซึ่งก็คือเกียร์บัน
แปลงร่าง
ทำการส่งชุดตำรวจอวกาศมา
ชาลีบัน
แปลงร่าง
พลังร้อนแรงของดวงอาทิตย์ spark เข้ากับระบบของแกรนบาส รวมกับพลังแห่งการต่อสู้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกลายสภาพเป็นชารีแวน
ไชเดอร์
ตำรวจอวกาศไชเดอร์สามารถแปลงร่างได้เสร็จสมบูรณ์ภายในเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที จะขออธิบายแหล่งที่มาของพลังงานนั้น แปลงร่าง ตำรวจอวกาศไชเดอร์นั้นจะอาบแหล่งพลังงานพลาสมาบลูที่ยานบาบิรอสปล่อยออกมา และแปลงร่างด้วยการใช้พลังงานนั้นได้เสร็จสมบูรณ์ภายในเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีเท่านั้น
โดยระยะเวลาที่ใช้ในการแปลงร่างของเขานั้นก็ช่างรวดเร็วซะเหลือเกินเพราะใช้เวลาในการสวมชุดไฮเทคคริสตัลเพียงแค่ สิบ ไมโครวินาทีเท่านั้นสำหรับชื่อของสปิลบันนั้นทีมงานได้ตั้งขึ้นมาเพราะได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อของผู้กำกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังซึ่งก็คือคุณสตีเวนสปิลเบิร์กนั่นเอง พิเศษเครื่องบินความเร็วสูงของสปิลบันซึ่งก็คือยานเจ็ตไกออสที่มีขนาดเล็กสำหรับนักบินหนึ่งคนแถมมีปีกด้านหลังที่ยังสามารถกางออกมาเป็นทรงกากบาทสี่แฉกซึ่งจะได้แรงบันดาลใจมาจากยานพาหนะ X-Wing จากภาพยนตร์ Star Wars นั่นเอง พิเศษอีกรอบ หลังจากที่ซีรีส์อัศวินอวกาศสปิลบันอวสานลงไป สปิลบัน ไดอาน่าเลดี้ และเฮเลนเลดี้ ก็ไม่ได้กลับมาปรากฏตัวในหนังฮีโร่โทคุซัตสึเรื่องไหนอีกเลย แม้ว่าทางโตเอะจะมีการสร้างภาพยนตร์ crossover อย่างซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนหรือ Space Squad ก็ตาม แต่ตัวละครอย่างเฮลไบล่าร่างแปลงของเฮเลนพี่สาวของสปิลบัน จะมีการสร้างเป็นเวอร์ชั่นใหม่ และปรากฏตัวในตอนพิเศษของ Girl in Trouble Space Squad Episode Zero ที่ต้องมาเจอกับเดกาเยลโล่กับเดกาพิงในตอนนี้นั่นเอง แถมของดี บริษัทซาบันเอนเตอร์เทนเมนต์ของอเมริกา ที่โด่งดังในการสร้างซีรีส์ Power Ranger ที่ซื้อลิขสิทธิ์ซูเปอร์เซนไตจากโตเอะมาดัดแปลง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งก็เคยซื้อลิขสิทธิ์สปิลบัน เมทันเดอร์ และไชเดอร์ ทั้ง สาม เรื่องมาดัดแปลงร่วมกันก่อกำเนิดเป็น วี อาร์ Trooper ซึ่งก็มีการสร้างออกมาถึง สอง ซีซั่น ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในฮีโร่โทคุซัตสึจากญี่ปุ่นที่ได้โกอินเตอร์ไปถึงอเมริกากันเลยทีเดียว จบแล้วนะครับสำหรับคลิป สิบ สาระน่ารู้อัศวินอวกาศสปิลบัน ถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย